สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการที่นี่นครนนท์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายไปชมกันเลยค่ะ นายประสิทธิพงษ์ดีวาจินรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่จากสำนักการช่าง เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 120 ปี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า โดยมีนายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม ณ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ นางสาวพิมพันธนเดชากุลประธานสภาเทศบาล และประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีเทศบาลนครนนทบุรี เป็นประธานการประชุม ร่วมกันคิดค้นปัญหาวางแผน การดำเนินงานการขับเคลื่อนพลังสตรีนครนนทบุรี ในปีงบประมาณ 2564 เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตสตรีในเขตเทศบาลนครนนทบุรีทุกกลุ่ม ทุกระดับ ให้มีศักยภาพที่ดี และมีความเข้มแข็งต่อไป โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล พร้อมด้วยคณะกรรมการพัฒนาสตรี และหัวหน้าส่วนราชการ ณ ห้องประชุมเล็กชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 1 สำนักการช่างจัดโครงการรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช 2563 เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีกิจกรรมตัดแต่งไม้ดอกไม้ประดับ โดยมีนายวิสิตประยุนสวัสดิ์เดชรองปลัดเทศบาลเป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ของสำนักการช่างร่วมกิจกรรม เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม ณ บริเวณอุทยานมกุฎรมยสราน และทางเข้าศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี นายวุฒิชัยมาศรีรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาล เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา น้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราช โดยมีนายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายวรวุฒิศรีนนท์รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยพนักงานเทศบาล เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 วันปิยมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม ณ สำนักงานปปช ถนนสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรม จิตอาสาถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาทำความสะอาดตั้งแต่แยกสนามบินน้ำจนถึงแยกคลังเชื้อเพลิง โดยมีนายวุฒิชัยมะศรีรองนายกเทศมนตรี นายวิสิตประยุนสวัสดิ์เดชรองปลัดเทศบาลเข้าร่วมกิจกรรม เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม ณ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จากโครงการอบรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ในชุมชนเทศบาลนครนนทบุรี ประจำปี 2564 โดยมีนายวุฒิชัยมาศรี นายประสิทธิพงษ์ดีวาจิน รองนายกเทศมนตรี นายธนพงษ์ธนเดชากุล เลขานุการนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายอุดมเดชรัตนเสถียร อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ นายนิยมประสงค์ชัยกุล อดีตรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี และสมาชิกสภาเทศบาล เข้าร่วมกิจกรรมภายในชุมชนต่างๆของเทศบาล โดยมีผู้แทนชุมชนออกมาร่วมกิจกรรมอย่างมากมาย นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี และประธานกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครนนทบุรี เป็นประธานการประชุมกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครนนทบุรี ครั้งที่ 8 ประจำปี 2563 โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบไปด้วย นางสาวพรศรีกิจธรรม และนายวุฒิชัยมะศรีผู้ทรงคุณวุฒิในท้องถิ่น พร้อมคณะกรรมการ และผู้แทนจากภาคประชาชนทั้ง 5 ตำบล เพื่อพิจารณาเรื่องการรายงานสถานะการเงินคงเหลือของกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลนครนนทบุรี ประจำเดือนกันยายน ปีงบประมาณ 2564 และร่วมกันพิจารณาโครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ จากกองทุนหลักประกันสุขภาพจำนวน 35 โครงการ เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายวุฒิชัยมะศรีรองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการอบรมส่งเสริมสุขภาพในชุมชน เขตเทศบาลนครนนทบุรี ประจำปีงบประมาณ 2564 ของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครนนทบุรี เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุสนามบินน้ำนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี เข้ารับโล่เกียรติคุณ คนดีของสังคม จากพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ในโอกาสครบรอบ 20 ปี มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ที่ทำคุณประโยชน์ สร้างคุณงามความดีให้กับสังคมและประเทศชาติ เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม ณ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนางสุรพีรุ้งโรจน์รองนายกเทศมนตรี มอบเงินช่วยเหลือจำนวน 100,000 บาท ให้กับทายาทของนายภักดี ประสิทธิ์วานิชพนักงานขับรถยนต์ สังกัดสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิต เมื่อวันที่ 16 กันยายน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ครอบครัวต่อไป สำนักการช่างได้ดำเนินการแก้ไขฝาท่อระบายน้ำในพื้นที่ต่างๆ ที่ชำรุดเสียหาย และดำเนินการซ่อมแซมฟุตบาททางเท้า เพื่ออำนวยความสะดวก และป้องกันอันตรายให้แก่ประชาชน ที่ใช้เส้นทางสัญจร และติดตั้งจุดที่จอดรถประจำทาง ป้ายรถเมล์บริเวณถนนประชาชื่น ตรงข้ามประชาชื่นซอย 9 ก่อนถึงแยกสามัคคี ส่วนสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการลอกท่อระบายน้ำและเก็บมูลฝอยผักตบชวา วัชพืชที่กีดขวางทางน้ำในคลองสมรโกฏและคลองบางกระสอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและลดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ